ท่านผู้ชมครับกลับเข้าสู่รายการเทพมหาโชครายการคนรักเทพและเชื่อมั่นด้วยความศรัทธาต่อองค์มหาเทพและสิ่งหนึ่งครับที่รายการเทพมหาโชค สอนให้ผู้ชมเป็นคนดีครับทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วตามที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านได้ตรัสเอาไว้นะครับท่านผู้ชมครับหลายคนสอบถามในเรื่องของพระภูมิเทวาเป็นอย่างไรครับพระชัยมงคลเนี่ยท่านผู้ชมครับถือว่าท่านเป็นพระโอรสของพระเจ้ากรุงพาลีเป็นอธิบดีของเทวดาในชั้นอากาศเทวาครับถือว่าเป็นภูมิที่ติดกับโลกมนุษย์และการตั้งศาลพระภูมินั้นจึงเป็นสัญลักษณ์แห่งความเป็นสิริมงคลของสถานที่นั้นๆบ้านเรือนนั้นๆมีศาสนาศีลธรรมจริยธรรมเป็นหลักชัยเพื่อดำรงฐานะความเป็นอยู่อย่างมีความสุขความเจริญมีอนาคตก้าวหน้าไปสู่ความมั่นคงที่ดีสง่างามมีศิลปะวัฒนธรรมมีความเจริญรุ่งเรืองมีความสุขขนบธรรมเนียมประเพณีแบบไทยอยู่ชั่วกาลนานการตั้งศาลพระภูมิเทวาต้องตั้งแบบถูกต้องตามตำรับโบราณอาจารย์โชคณพรหมาครับถือว่าเป็นผู้ศึกษาและเชี่ยวชาญการตั้งศาลพระภูมิเทวาแบบถูกต้องดังนั้นจะตั้งศาลพระภูมิเทวาศาลเจ้าที่ตายายนึกถึงอาจารย์โชคณพรหมาคนโชคดีติดต่อได้ที่สามหมายเลขที่ขึ้นอยู่หน้าจอนะครับเท่านั้นนะครับศูนย์ แปด แปด สอง สอง เจ็ด หก ห้า หก หก ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ เก้า ศูนย์ สี่ สี่ แปดและ ศูนย์ แปด หก สาม สี่ ห้า เก้า สอง ห้า เก้า โอมอายันตุภูมิเทวังนะมามิหังข้าพระพุทธเจ้าขอน้อมอัญชุลีโดยยินดีเคารพบูชาขอเปิดพระรัตนตรัยเปิดพระเจ้ากรุงพาลีเปิดพระชัยมงคลเปิดแม่พระธรณีเปิดเจ้าที่เจ้าทางเปิดทิศเปิดทางเปิดร้านค้าขายเปิดธุรกิจการงานเปิดโชคลาภเปิดเงินทองเปิดข้าวของเปิดความร่ำรวยเปิดความสำเร็จเปิดความปรารถนาเปิดดวงเศรษฐีเปิดเพชรนินจินดาเปิดให้ไหลมาเทมาเปิดด้วยบุญญาเปิดด้วยบารมีนะโมพุทธายะสาธุ และนี่คือเรื่องราวของศาลพระภูมิเทวาครับก็ถือว่า เป็นอีกสิ่งหนึ่งท่านผู้ชมที่คู่กับคนไทยมาครับเราคงจะไปในเรื่องราวของวัตถุมงคลแห่งปีครับท่านผู้ชมครับชุดล่าสุดของเทพมหาโชคอย่าช้านะครับช้าหมดก็คือจบรายการนะครับท่านผู้ชมจะเห็นในเรื่องราวของตะกรุดอันนี้นะครับซึ่งถือว่าเป็นเครื่องประดับ รายการเทพมหาโชคนี่ไม่ธรรมดาครับถือว่าทำให้วัตถุมงคลนั้นเป็นเครื่องประดับได้นะครับดังนั้นท่านผู้ชมครับหลายคนสอบถามอาจารย์โชคพรหมมามาครับว่า ในเรื่องของ เจ้ากรรมนายเวรเนี่ยเป็นอย่างไรครับเรื่องนี้หลวงพ่อเชษฐ์ยันแปดแถวครับท่านได้บอกว่าเจ้ากรรมนายเวรนั้นท่านตอบว่านะครับใครก็ได้ที่เราเคยไปสร้างความไม่พอใจให้แก่เขาไม่ว่าจะเป็นด้วยกายวาจาหรือใจเจ้ากรรมนายเวรของเราทุกคนนั้นมีได้ทุกภพทุกชาติเป็นการผูกพยาบาทด้วยจิตที่มีความอาฆาตต่อกันไม่ยินยอมให้อภัยจึงมีการตามไปแก้แค้นตามไปเอาคืนอยู่ตลอดจึงเกิดความวุ่นวายเป็นบ่วงกรรมที่หมุนเวียนเปลี่ยนไปบางคนครับไปเจอหน้ากันครั้งแรกเนี่ยก็เริ่มรู้สึกเกลียดไม่ถูกชะตากันแล้วนี่แหละครับจิตใต้สำนึกมันเคยอาฆาตแค้นคิดไม่ดีต่อกันมาก่อนเป็นเจ้ากรรมนายเวรต่อกันดังนั้นเวลาเราทำบุญทุกครั้งจึงควรอุทิศบุญกุศลนี้ให้เขาด้วยจะได้อโหสิกรรมต่อกันชีวิตเราจะได้เบาบางลงและไม่มีอุปสรรคเจ้ากรรมนายเวรที่น่ากลัวได้แก่พวกภูมิเทวดาเพราะเขามีฤทธิ์ครับมีผลให้คุณให้โทษเราได้ส่วนผีนั้นไม่ว่าจะเป็นเปรตอสุรกายหรือปีศาจต่างๆนั้นทำอันตรายเราได้ยากหากกรรมไม่สบช่องทางให้เพราะว่าวาระกรรมเขาหนักจึงไม่มีฤทธิ์มากจนถึงขั้นทำร้ายเราได้แต่ยามใดที่มีเคราะห์ร้ายมาแทรกเจ้ากรรมนายเวรเหล่านี้ครับจะคอยผสมโรงทันทีดังนั้นหลวงพ่อเทศยันแปดแถวครับท่านได้บอกกับอาจารย์โชคนะผมมาว่าให้จัดสร้างเศียรพ่อครูพระพิราบเพื่อเป็นสัญลักษณ์แห่งคุณงามความดีให้นำเศียรท่านเลี่ยมห้อยคอติดตัวสิ่งร้ายจะไม่เข้ามาก้ำกายเพราะมีบารมีของครูพระพิราบครับเคล็ดลับการบูชาพ่อครูพระพิราบในวันแรกที่ท่านผู้ชมจะนำพ่อครูพระพิราบขึ้นคอครับให้ใส่บาตรพระหนึ่งรูปแล้วอุทิศบุญให้แก่พ่อครูพิราบและอย่าลืมครับเจ้ากรรมนายเวรบุญกุศลนี้แหละครับที่จะทำให้ชะตาชีวิตของท่านเป็นไปในทางที่ดีและมีโอกาสให้หมั่นทำบุญบ่อยๆเพื่อบารมีของพ่อครูพิราบ จะปกปักรักษาคุ้มครองให้ทุกท่านตลอดไปเศียรพ่อครูพระพิราบขนาดห้อยคอครับจัดสร้างขึ้นเพื่อหารายได้สมทบกองทุนโครงการโรงเรียนชุมชนสีขาวเพื่อกิจกรรมรณรงค์ต่อต้านปัญหายาเสพติดครับให้เยาวชนไทยห่างไกลยาเสพติดวัตถุมงคลชุดนี้ชื่อว่าบารมีครูเทพบันดาลทรัพย์ครับประกอบด้วยหนึ่งเศียรพ่อครูพระพิราบหนึ่งเศียรครับสองตะกรุดขุมทรัพย์เทพพระจันทร์สามแผ่นทองเทพทันใจหนึ่งแผ่นครับสี่ธนาบัตรฝันถุงสมเด็จโตครับรวมสี่อย่างท่านผู้ชมครับเป็นหนึ่งชุดทำบุญราคาเดิมครับไม่เปลี่ยนแปลงเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทในสี่ชิ้นนะครับแล้วก็ในเรื่องของตะกรุดนี้ท่านมีสร้อยมีเลี่ยมทองอย่างดีครับเรียกว่าท่านไปเป็นเครื่องประดับได้เลยครับโทรด่วนที่สามหมายเลขครับสำหรับวัตถุมงคลชุดนี้บารมีครูเเทพบันดาลทรัพย์ครับรวมแล้วก็สี่อย่างด้วยกันท่านผู้ชมขอบารมีท่านทั้งหลายครับมาตั้งจิตขออุทิศบุญที่ท่านได้จบเงิน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนี้นะครับที่สละทรัพย์ในการทำบุญครั้งนี้เราสมทบกองทุนโครงการโรงเรียนชุมชนสีขาวครับซึ่งจะเดินหน้ากันที่โรงเรียนวัดลาดปลาเค้าในวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้แล้วนะครับดังนั้นท่านผู้ชมอย่าช้านะครับช่วยกับโครงการนี้ให้เดินหน้าต่อไปได้ครับหลวงพ่อเชษฐ์ยันแปดแถวท่านผู้ชมครับท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ที่ศึกษาตำรับตำราโบราณมามากมายครับดังเช่นวิชาตะกรุดขุมทรัพย์เทพพระจันทร์ครับหลวงพ่อเชษฐ์ยันแปดแถวได้กล่าวว่าเทพพระจันทร์คือเทพเจ้าแห่งความงามและเงินตาครับเทพพระจันทร์ได้กำเนิดจากนางฟ้าสิบห้านางเป็นธาตุประจำราศีคือธาตุดินสีประจำราศีคือสีขาวนวลครับตามหลักทางโหราศาสตร์กล่าวไว้ว่ารูปจริตให้ถ่ายจันทร์บุคคลใดที่มีเทพจันทร์คอยคุ้มครองจึงมีลักษณะเป็นคนรักสวยรักงามครับมีจินตนาการที่กว้างไกลมีความนุ่มนวลสุภาพอ่อนโยนอ่อนหวานครับอ่อนไหวและความเมตตาปราณีมีสูงพระจันทร์เป็นดวงดาวที่ให้พลังงานในการดึงดูดน้ำเป็นความอุดมสมบูรณ์คนจีนจึงมีวันไหว้พระจันทร์และประเพณีของพราหมณ์คือพิธีกรรมขอเงินพระจันทร์ครับผู้ที่บูชาเทพพระจันทร์จะเป็นผู้มีเสน่ห์การประสานงานติดต่อมีแต่ความราบรื่นผู้ใหญ่ให้ความเมตตาผู้ที่ค้าขายจะมีลูกค้าเข้าร้านตลอดทำบุญทุกครั้งครับให้อุทิศกับเทพพระจันทร์ด้วยบุคคลใดที่มีความกตัญญูต่อพ่อแม่ผู้นั้นจะได้รับความคุ้มครองจากเทพพระจันทร์ไปตลอดกาลให้มีความสุขความเจริญและประสบความสำเร็จมีกินมีใช้ดังนั้นครับหลวงพ่อเชษฐ์ยันแปดแถวจึงถ่ายทอดการสร้างตะกรุดขุมทรัพย์เทพพระจันทร์มาสู่อาจารย์โชคณพรหมมาเพื่อสืบทอดวิชาโบราณไม่ให้สูญหายไปตะกรุดขุมทรัพย์เทพพระจันทร์ถือว่าสร้างขึ้นจำนวนจำกัดท่านผู้ชมครับเพื่อเป็นวัตถุมงคลตอบแทนผู้เช่าบูชาทำบุญให้กับโครงการโรงเรียนชุมชนสีขาวต้านภัยยาเสพติดในปี ห้าเก้า ชุดนี้เรียกว่าชุดบารมีครูเทพบันดาลทรัพย์ครับประกอบด้วยอย่างท่านชมครับก็คือเนี่ยครับตะกรุดขุมทรัพย์เทพพระจันทร์เลี่ยมทองไมคอนอย่างดีนะท่านชมครับถือว่าเป็นเครื่องประดับที่สวยงามและทรงพลังในเรื่องของบารมีครูที่จะบันดาลในสิ่งที่ท่านร้องขอและทำความดีจะได้สิ่งเหล่านั้นมาครับเลี่ยมทองอย่างดีและมีสร้อยคอด้วยสองครับมีเศียรพ่อครูพระพิราบเนื้อฉนวนครับเราสร้างจากเนื้อฉนวนโลหะขนาดห้อยคอกระทัดรัดครับสวยมากเลยทีเดียวเดี๋ยววันเสาร์หน้าอาจารย์โชคจะไปเลี่ยมโชว์ให้ดูครับสามครับแผ่นทองเทพทันใจครับหนึ่งแผ่นถือว่าเป็นเทพพม่าที่คนไทยตอนนี้ครับให้ความนิยมและก็ศรัทธามากเลยทีเดียววันนี้ครับเรามีสัญลักษณ์เป็นแผ่นทองครับถือว่า เงินทองจะได้เข้ามานะครับแต่ก็อยู่ที่การอดออมด้วยนะครับเทพทันใจบอกว่าถ้าเรารู้จักอดออมรู้จักใช้รวยทันใจแน่นอนครับสี่ธนบัตรฝันถุงครับสมเด็จโตนี่ครับท่านผู้ชมครับสี่อย่างอย่างที่เห็นอยู่ในรูปนี้เราอยู่บรรจุเป็นชุดนะครับรายการเทพมหาโชคจัดเป็นชุดครับถือว่าท่านผู้ชมอาจจะชอบในสิ่งหนึ่งสิ่งใดและอีกสามอย่างนี้สามารถไปมอบเป็นของฝากของฝันให้กับผู้ที่เรารักเคารพอาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ครูบาอาจารย์ครับสิ่งเหล่านี้ถือว่าเป็นมงคลครับให้ความเป็นมงคลกับผู้ใดมงคลนั้นจะกลับสู่ที่ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมครับทำบุญชุดละเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับโทรด่วนที่สามหมายเลขครับและท่านผู้ชมครับมาดูในเรื่องของแผ่นทองเทพทันใจกันบ้างครับเป็นการจัดสร้างเพื่อเป็นวัตถุมงคลตอบแทนผู้ศรัทธาทำบุญกับรายการเทพมหาโชคครับเทพทันใจคนพม่าเรียกกันว่านัดโบโบจีครับแห่งวัดโบตนาวคนไทยเรียกว่าเทพทันใจครับแต่คนพม่าเรียกโบโบจีเป็นที่เคารพนับถือของคนพม่าเปรียบเสมือนเจ้าพ่อเจ้าปู่ในเมืองไทยเราเนี่ยแหละครับการบูชาเทพทันใจท่านผู้ชมครับให้ได้ผลต้องหมั่นสร้างบุญสร้างกุศลครับหลวงพ่อเชษฐ์ยันแปดแถวได้บอกว่าการทำบุญทุกครั้งต้องอุทิศให้เทวดาประจำตัวของเราครับแล้วอธิษฐานว่าเทวดาทั้งหลายที่รักษาตัวข้าพเจ้าอยู่ขอจงมารับบุญจากข้าพเจ้าและโปรดช่วยเหลือให้ธุรกิจของข้าพเจ้าการงานของข้าพเจ้าให้ประสบความสำเร็จด้วยเถิดถ้ากิจการเจริญก้าวหน้าการงานเจริญก้าวหน้าประสบความสำเร็จจะทำบุญให้ท่านยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นไปอีกท่านผู้ชมครับถ้าเป็นร้านค้าขายจะร้านอะไรก็แล้วแต่ครับเมื่อทำบุญก็ให้อุทิศให้แก่เทวดาที่รักษาร้านค้าของเรานะครับแล้วบอกว่าเทวดาเมื่อได้รับบุญแล้วโปรดเรียกลูกค้ามาอุดหนุนให้มากๆด้วยเคล็ดวิชานี้ครับหลวงพ่อเชษฐ์ยันแปดแถวย้ำว่าไม่ว่าเราจะบูชาเทพองค์ไหนก็ตามบุญนี้จะให้เราสำเร็จทันใจแผ่นทองเทพทันใจได้จัดสร้างเพื่อเข้าชุดบารมีครูเทพบันดาลทรัพย์ประกอบด้วยท่านผู้ชมครับก็คือหนึ่งแผ่นทองเทพทันใจหนึ่งแผ่นอย่างนี้นะครับแล้วก็สองครับตะกรุดขุมทรัพย์เทพจันทร์เลี่ยมกรอบไมคอนอย่างดีแล้วก็มีสร้อยให้ด้วยท่านผู้ชมครับถือว่าไปไหนมาไหนเป็นเครื่องประดับได้ด้วยและก็เป็นมงคลที่อยู่กับตัวท่านนะครับเมื่อถึงทางตันลองนำสิ่งเหล่านี้ไปสวดมนต์ไหว้พระแล้วขอดูครับจะมีแสงสว่างมีทางออกนั่นคือพลังบารมีแห่งครูบาอาจารย์ที่เราได้ทำคุณงามความดีไว้ครับนี่เป็นสิ่งที่สามารถมีทางออกให้กับท่านได้นะครับจิตความเชื่อมั่นและศรัทธาเท่านั้นที่จะบังเกิดสิ่งดีๆเกิดขึ้นในชีวิตของท่านครับและก็สามมีเศียรพ่อครูพิราบหนึ่งเศียรสี่ธนบัตรฝันถุงสมเด็จโตหนึ่งใบครับสี่อย่างอย่างเงี้ยท่านผู้ชมเรียกว่าเป็นหนึ่งชุดนะครับอยู่ในชุดอย่างดีเลยทีเดียวครับเป็นหนึ่งชุดทำบุญ เก้า ร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับโทรด่วนที่สามหมายเลขท่านผู้ชมครับอย่าลืมครับเงินรายได้นั้นเราไม่ไปไหนครับเราจะสมทบเข้ากองทุนโครงการโรงเรียนชุมชนสีขาวต้านภัยยาเสพติดเป็นกิจกรรมรณรงค์ให้เยาวชนไทยไร้ยาเสพติดครับเชิญชวนสะสมบุญร่วมกับรายการเทพมหาโชคเริ่มต้นโครงการครับครั้งที่หนึ่งในวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่โรงเรียนวัดลาดปลาเค้าเขตลาดพร้าวกรุงเทพมหานครครับเชิญชวนทุกท่านทำบุญทำกุศลร่วมกับรายการเทพมหาโชคครับในการเช่าบูชาวัตถุมงคลชุดบารมีครูเทพบันดาลทรัพย์ครับก็ถือว่าจะเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้กองทุนนี้เดินหน้าได้ต่อไปท่านผู้ชมครับเรามาดูในการจัดสร้างธนบัตรขวัญถุงสมเด็จโตกันบ้างครับเพื่อเป็นการระลึกนึกถึงคุณงามความดี ของสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีครับถือว่าองค์นี้ท่านเป็นพระอรหันต์ในยุคกรุงรัตนโกสินทร์ได้มีการอัญเชิญพระคาถาชินบัญชรครับเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ธนบัตรขวัญถุงของสมเด็จโตใบนี้นะครับเรียกว่าหลวงพ่อเชษฐ์ยันแปดแถวท่านได้กล่าวไว้ว่าครับ สำหรับคาถาชินบัญชรนั้นเป็นคาถาเก่าแก่มาแต่โบราณที่ล่ำลือกันว่าศักดิ์สิทธิ์ยิ่งนักตกทอดมาจากลังกาวีสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีค้นพบในคัมภีร์โบราณครับได้ดัดแปลงแก้ไขแต่งเติมให้ดีขึ้นเป็นเอกลักษณ์พิเศษผู้ใดได้สวดเป็นประจำสม่ำเสมอจะทำให้เกิดความเป็นสิริมงคลสมบูรณ์พูนผลศัตรูหมู่มารไม่กล้าก้ำกายไปทางใดย่อมเกิดเมตตามหานิยมเกิดลาภผลพูนทวีขจัดภัยจากภูตผีปีศาจตลอดจนคุณไสยต่างๆสวดมนต์แล้วอธิษฐานจะสมดังใจปรารถนาถ้าจะสวดพระคาถาชินบัญชรให้เริ่มต้นในวันพฤหัสบดีเพราะเป็นวันครูครับโดยนำดอกไม้ธูปเทียนถวายบูชาพระรัตนตรัยและนำธนบัตรฝันถุงสมเด็จโตครับวางไว้ที่ตรงหน้าหิ้งพระ ให้เปิดหนังสืออ่านตามบทให้ได้หนึ่งจบครับเป็นอันเสร็จพิธีหลวงพ่อเชษฐ์ยันแปดแถวครับท่านได้ยังกล่าวต่อไปว่าพระคาถาชินบัญชรมันภาวนาไว้จะทำน้ำมนต์ล้างหน้าให้ว่าพระคาถาหนึ่งจบครับใช้ปะพรมข้าวของผู้คนอุดหนุนไม่ขาดสายมีอันตรายก็แคล้วคลาดใครคิดร้ายก็แพ้ภัยเป็นสมบัติอมตะของสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีทิ้งไว้ให้กับลูกหลานสวดภาวนาการสวดมนต์ไหว้พระเป็นสิ่งประเสริฐท่านผู้ชมครับธนบัตรฝันถุงสมเด็จโตจัดอยู่ในชุดบารมีครูเทพบันดาลทรัพย์ครับประกอบด้วยธนบัตรฝันถุงสมเด็จโตหนึ่งใบแบบนี้ครับที่เข้าพิธีพุทธาภิเษกและสวดพระคาถาชินบัญชรมาแล้วนะครับแล้วก็สองครับแผ่นทองเทพทันใจหนึ่งแผ่นสามครับตะกรุดขุมทรัพย์เทพพระจันทร์ครับเลี่ยมกรอบไมคอนอย่างดีท่านผู้ชมถือว่าในหนึ่งชุดนั้นประกอบด้วย เรียกว่าตะกรุดเรานั้นสามารถไปเป็นเครื่องประดับได้นะครับโทรด่วนที่สามหมายเลขขึ้นอยู่หน้าจอครับศูนย์ แปด แปด สอง สอง เจ็ด หก ห้า หก หก ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ เก้า ศูนย์ สี่ สี่ แปด และ ศูนย์ แปด หก สาม สี่ ห้า เก้า สอง ห้า เก้า ครับเรานำรายได้เหล่านี้ไปสมทบกองทุนโครงการโรงเรียนชุมชนสีขาวต้านภัยยาเสพติดครับวัตถุมงคลชุดนี้ชื่อว่าบารมีครูเทพบันดาลทรัพย์ครับได้ผ่านพิธีพุทธาภิเษกจากวัดจุฬามณีอำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามครับด้วยพระคณาจารย์มากกว่า สี่สิบ รูปท่านผู้ชมครับทั่วประเทศไทยปลุกเสกวัตถุมงคลชุดนี้ครับเมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ผ่านมาครับเราไปชมพิธีปลุกเสกพร้อมๆกันครับ
ไทยได้
ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวอาจารย์โชคพรหมมาจะสอนท่านผู้ชมทำตะกรุดหน่อยอันนี้ตะกรุดท่านผู้ชมถ้าเป็นแผ่นอย่างเงี้ยนะครับก็คือเขาเรียกตะกรุด เทพทันใจได้ท่านผู้ชมก็ใช้ ไม้นะครับหรือจะเป็นก้านธูปก็ได้ม้วนม้วนลงไปและท่านผู้ชมครับเดี๋ยวอาจารย์โชคจะไปเลี่ยมให้ดูและเราไม่ต้องไปถึงพม่าเลยครับเราสามารถจิ้มหน้าผากเราได้ขอครับแต่ท่านผู้ชมครับการที่จะให้ทันใจอะไรได้เนี่ยท่านผู้ชมต้องทำบุญทำกุศลด้วยและสิ่งหนึ่งนะครับนั่นก็คือการอดออมการเก็บหอมรอมริบในเศรษฐกิจอย่างนี้หลายคนบอกว่าจะเก็บอย่างไรเราก็ต้องเก็บครับอย่างน้อยๆเดือนหนึ่งสมมุติถ้าท่านผู้ชมมีเงินเดือนหนึ่งหนึ่งหมื่นบาทเนี่ยเราต้องเก็บมาเลยครับ สองพัน บาทหรือ หนึ่งพัน บาทที่สามารถไปฝากประจำได้และเราเหลือ เก้าพัน บาทเนี่ยเราบริหารให้ได้ นะครับนี่คือสิ่งหนึ่งที่จะสามารถให้ท่านผู้ชมมีเงินมีทรัพย์และเมื่อท่านทำบุญเยอะๆอุทิศให้เทวดาเยอะๆจะเหมือนครูดาครับถ้าใครถึงทางตัน ให้นำวัตถุมงคลรายการเทพมหาโชคนี้มาสวดมนต์ไหว้พระครับขอพลังนะครับสิ่งเหล่านี้บังเกิดได้เพราะอะไรครับ เราทำความดีเทวดามองเห็นครับโบราณบอกว่าการทำความดีแม้น คนไม่เห็นแต่เทวดาฟ้าดินรับรู้ครับดังนั้นท่านผู้ชมครับสิ่งเหล่านี้เป็นมงคลทำตะกรุดเสร็จแล้วเวลาออกจากบ้านไปก็มาจิ้มหน้าผากขอพลังแห่งเทพทันใจคุ้มครองข้าพเจ้าด้วยให้ข้าพเจ้าทำมาหากินเจริญรุ่งเรืองได้เถิด สิ่งเหล่านี้ครับเทวดาในตัวเราจะนำพาให้เจอแต่สิ่งดีๆและพ่อครูพระพิราบท่านผู้ชมครับนี่ครับเป็นเสียงน่ารักมาก ถือว่าเป็นครูนะครับถามว่าครูพระพิราบดียังไงท่านเป็นเทพอสูรครับในเรื่องของมนต์ดำคุณไสยต่างๆสมัยโบราณเนี่ยเขาจะใช้จุดธูปบอกพ่อครูพระพิราบในวงการนาฏศิลป์รับรู้ครับว่าครูยักษ์องค์นี้ไม่ธรรมดาดังนั้นท่านผู้ชมครับถือว่าเทพองค์นี้เป็นเทพอสูรเป็นครูอสูรที่ศักดิ์สิทธิ์ครับในการครอบครูจะมีหนึ่งเสียนครับที่ขาดไม่ได้ในพิธีกรรมนั้นถ้าพิธีกรรมไหว้ครูนั้นการครอบครูนั้นไม่มีเศียรพระพิราบถือว่าพิธีนั้นไม่ศักดิ์สิทธิ์ครับเพราะว่าท่านเป็นครู อสูรที่ต้องมีในพิธีครับนี่ครับคือเศียรเทพอสูรที่เรียกกันว่าพ่อครูพระพิราบดังนั้นท่านผู้ชมครับเศียรนี้เราได้จำลองมาเป็นขนาดกระทัดรัดแบบนี้แล้วและลักษณะที่แปลกนะครับการออกแบบของพิพิธภัณฑ์เทพศรียันตาคือพ่อพระพิราบจะยิ้มครับนั่นหมายถึงว่าเมื่อท่านยิ้มความร่มเย็นเป็นสุขจะบังเกิดและสิ่งต่างๆถ้าท่านผู้ชมเป็นคนดีครับเชื่อว่าเรารู้จักใช้รู้จักประหยัดและเมื่อเรามีสิ่งดีๆเกิดขึ้นวันหนึ่งครับ ซื้ออะไรก็ถูกนี่คือสิ่งที่เรายืนยันว่านี่คือคุณงามความดีครับเพราะโครงการโรงเรียนชุมชนสีขาวนั้นเรียกว่าปีห้าเก้านี้เราเดินหน้าโครงการกันแล้วครับในวันศุกร์ย้ำตรงนี้ครับวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้ครับโรงเรียนแรกคือโรงเรียนวัดลาดปลาเค้าเขตลาดพร้าวกรุงเทพมหานครเป็นนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาครับระดับทั้งประถมปีที่สี่ถึงปีที่หกครับหรือบางโรงเรียนถ้ามีเด็กน้อยๆนี้ได้ทั้งอนุบาลยันป หกครับเป็นกิจกรรมที่สามารถเข้าได้กับเด็กทุกวัยนะครับเปรียบเสมือนเด็กเนี่ยท่านผู้ชมครับเปรียบเสมือนผ้าขาวผืนน้อยๆที่ต้องซักต้องขัดเกลาจิตใจครับเพื่อไม่ให้เยาวชนเหล่านี้ไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดร่วมใจกันทำความดีครับตอบแทนคุณแผ่นดินตอบแทนในหลวงของเราครับขอเรียนเชิญทุกท่านช่วยโครงการมาเป็นกำลังใจให้โครงการนี้ได้ครับขอเรียนเชิญทุกท่านหรือจะร่วมทำบุญเช่าบูชาวัตถุมงคลชุดบารมีครูเทพบันดาลทรัพย์ทำบุญได้ที่สามหมายเลขเลยครับชุดละ เก้า ร้อยเก้าสิบเก้า บาทไม่แพงเลยครับเงินไม่ถึง หนึ่งพัน ท่านชมสามารถทำบุญได้ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ถือว่าตัวเลขดีครับและวัตถุมงคลเรามีสี่ชิ้นนะครับเรียกว่าท่านผู้ชมครับเป็นอะไรที่ทำบุญแล้วคุ้มด้วยและยังได้บุญใหญ่อีกด้วยโทรด่วนนะครับที่สามหมายเลขและท่านผู้ชมครับพลังสามัคคีของคนไทยสร้างอนาคตที่สดใสเยาวชนไทยไร้ยาเสพติดครับขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านครับที่เรามาร่วมกันทำกิจกรรมดีๆแบบนี้ครับดังนั้นท่านผู้ชมครับอย่าช้าเราจะเดินหน้ากันต่อไปครับเพื่อให้เยาวชนไทยห่างไกลจากยาเสพติดท่านผู้ชมอย่าช้านะครับเพราะชุดนี้เรามีจำนวนจำกัดหมดแล้วหมดเลยเพราะรายการเทพมหาโชคนั้นสร้างวัตถุมงคลในหนึ่งชุดเนี่ยไม่เกินหนึ่งร้อยชุดยืนยันเลยตรงนี้นะครับเพราะว่าหนึ่งร้อยชุดนั้นถือว่าท่านผู้ชมไปสะสมได้และวัตถุมงคลของรายการเทพมหาโชคนั้นถือว่าท่านผู้ชมสะสมสะสมกันแล้วสามารถนำมาใช้ได้ผลคล้ายๆกันครับเพราะว่าวัตถุมงคลที่สร้างขึ้นมาเป็นบารมีครูครับเป็นบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นบารมีของเทวดา